ปวด เมื่อย ชา อาการเหล่านี้ถึงแม้จะไม่เป็นอันตราย แต่ก็สร้างความรำคาญและส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ทำให้ไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้แบบเป็นปกติสุข แต่ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีชื่อว่าเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้า Peripheral Magnetic Stimulation หรือเจ้าเครื่อง PMS ที่นอกจากจะช่วยแก้ไขอาการที่ว่ามาแล้ว ยังเป็นความหวังของผู้ที่มีแผนที่จะต้องได้รับการผ่าตัดด้วย เครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ PMS เป็นเทคโนโลยีที่มีการใช้เครื่องมือในการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มากระตุ้นระบบประสาท เพื่อบำบัดรักษาอาการปวด อาการอักเสบ และอาการชา จากการทำงานที่ผิดปกติของปลายประสาทให้ดีขึ้น ถูกใช้ในการบำบัดรักษากลุ่มโรคและอาการต่างๆ ได้แก่ 1. ผู้ที่มีอาการปวดทั้งชนิดเรื้อรังและเฉียบพลัน เช่น เป็นออฟฟิศซินโดรม หรือกลุ่มคนไข้ที่มีอาการชา แสบร้อน ปวดแปล๊บตามปลายประสาท ซึ่งเป็นผลมาจากเส้นประสาทถูกกดทับ ความผิดปกติของปลายประสาท หรือภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน ก็สามารถช่วยลดอาการดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. กลุ่มคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท กระดูกสันหลังเสื่อม หรือในกลุ่มที่กระดูกสันหลังมีการยุบตัวลง จนไปกดทับเส้นประสาท ทำให้มีอาการเหมือนปวดร้าวลงขา หรือปวดร้าวลงแขน 3. กลุ่มคนไข้อัมพฤกษ์อัมพาต โดยจะช่วยลดภาวะการเกร็งของกล้ามเนื้อ ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อให้กลับมาในกลุ่มของคนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรง 4. อาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือการเล่นกีฬา PMS สามารถกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อและซ่อมแซมระบบประสาทส่วนที่มีการเสียหายให้กลับมาเป็นปกติได้เร็วยิ่งขึ้น แต่การรักษาด้วยเครื่อง PMS อาจทำให้กล้ามเนื้อมีโอกาสระบมหรือเป็นตะคริวได้ 2-3 วันหลังรับการรักษา และมีโอกาสเกิดความร้อนหากไม่ระมัดระวัง โดยเฉพาะความร้อนที่เกิดกับตัวโลหะที่วางอยู่นอกร่างกาย เช่น หัวเข็มขัด หัวคอยเหรียญที่อยู่บนกางเกงยีน เป็นต้น สำหรับผู้ที่สนใจในการรับการบำบัดรักษาด้วยเครื่อง PMS สามารถเข้ามารับการรักษาได้ที่คลินิกกายภาพบำบัด ณ โรงพยาบาลบ้านฉาง